สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ดวงตาของผู้นำเสือดาวสายฟ้าเป็นประกายดุดันพูดขึ้นว่า ถามงั้นเหรอ มีอะไรจะต้องให้ถามอีก เจ้าคิดว่าหมาป่าวายุพวกนั้นเป็นคนเจ้าเล่ห์แบบนั้นจะพูดความจริงหรือไม่ เมืองเล็กๆแค่นี้ข้าไม่เชื่อว่ามันสามารถที่จะหลบหนีได้ ข้าจะไปหาหลักฐานและทำลายเมืองของพวกมัน รัศมีความเผด็จการแผ่ออกมาจากผู้นำเสือดาวสายฟ้าและแสงสีเหลืองในดวงตาของเขาก็เป็นประกายสีเหลืองอันเลือนลาง เจิ้งเหมิงฉีก้มศีรษะลงและกล่าวด้วยความเคารพว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความประสงค์ของท่าน ผู้นำเสือดาวสายฟ้ากล่าวด้วยความพึงพอใจ เจ้าไปพักผ่อนเช่นกัน หากเจ้าพบมันในครั้งนี้ เจ้าคงจำมันได้ใช่ไหม ครับท่านผู้นำ เจิ้งเหมิงฉีพบมุมหนึ่งข้างๆเขา เขานั่งลงโดยหันหลังให้ต้นไม้ใหญ่ และปรับตำแหน่งให้เข้ากับที่มือขวาของเขา แตะหลังมือลงบนต้นไม้เบาๆและนิ้วของเขาก็สั่น ทำให้ต้นไม้มีรอยเล็กน้อย ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงและก็ถึงเวลากลางคืนแล้ว ผู้นำของเสือดาวสายฟ้าปล่อยเสียงคำรามออกมา เสือดาวสายฟ้าที่กำลังพักผ่อนก็กระโดดขึ้นมา และรวมตัวกันอยู่รอบๆ เจิ้งเหมิงฉี เจ้านำทางไป ผู้นำเสือดาวตะโกนออกมาอย่างเย็นชา ตกลงครับ เจิ้งเหมิงเฉ แปลงร่างเป็นเสือดาวสายฟ้าอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะยังแตกต่างจากเสือดาวสายฟ้าตัวจริงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแยกแยะในความมืดของเราถ้ามองอย่างไม่ระมัดระวัง เขาถือแผนที่ไว้ในมือข้างหนึ่ง มองหาทิศทางและเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เสือดาวสายฟ้าไม่ใช่ปีศาจที่เต็มใจใช้สมองมากเกินไป แม้ว่าปีศาจทั้งหมดจะมีจิตใจเปิดกว้าง แต่พวกมันก็มีระดับความฉลาดที่แตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังมีปีศาจที่ฉลาดมากบางตัว แต่ปีศาจส่วนใหญ่พยายามที่จะพัฒนาพลังของตัวเองและไม่เก่งในเรื่องของความคิด ตัวอย่างเช่นสำหรับเสือดาวสายฟ้า การดูแผนที่นั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากในแง่นี้ ประสิทธิภาพของข้าราชบริพารที่เป็นมนุษย์นั้นน่าพอใจสำหรับพวกมัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเผ่าพันธุ์ทั้งหมดจึงมักจะมีข้าราชบริพารที่เป็นมนุษย์อยู่บ้าง เพราะมันใช้พวกมันเพื่อจัดการเรื่องง่ายๆ เจิ้งเหมิงฉีย่อมที่จะไม่ดูทิศทางที่ผิด สำหรับเสือดาวสายฟ้า ระยะทาง สิบ กิโลเมตรก็ไม่นานนัก แม้ว่ามันจะวิ่งช้าก็ตามในไม่ช้า พวกมันก็เห็นหมู่บ้านและเมืองต่างๆที่มีหมอกปกคลุม แน่นอนว่าสิ่งที่พวกมันไม่รู้ก็คือ เส้นทางที่เจิ้งเหมิงฉีใช้ บังเอิญต้องเลี่ยงผ่านหมู่บ้านที่เป็นทาสมนุษย์อาศัยอยู่ นั่นก็เพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้เสือดาวสายฟ้ากดเคืองทาสมนุษย์เหล่านี้ สำหรับปีศาจสายพันธุ์ต่างๆ ทาสและสัตว์ก็ไม่ต่างกัน มันเป็นเรื่องปกติที่จะขโมยทาสจากกัน ซึ่งเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกันอยู่แล้ว ผู้นำเสือดาวมองเห็นเมืองอยู่ไม่ไกลข้างหน้า ดวงตาของเขาเป็นประกายอย่างดุร้าย ยกอุ้งเท้าหน้าขึ้นและตบไหล่เจิ้งเหมิงเฉ ดูเหมือนพอใจกับการนำทางของเจิ้งเหมิงเฉ ท่านชาย มันควรจะอยู่ที่นี่ เจิ้งเหมิงเฉ กล่าวด้วยความเคารพ ผู้นำเสือดาวสายฟ้า ยกอุ้งเท้าหน้าขวาขึ้นและเสือดาวสายฟ้าที่อยู่ข้างหลังเขาก็แยกออกไปด้านข้างและหยุดลง ผู้นำเสือดาวสายฟ้าหลับตาลงอย่างช้าๆ และในขณะนั้นเองเครื่องหมายสีเหลืองบนร่างของมันก็เริ่มเปล่งรัศมีสีเหลืองอ่อนๆ และเครื่องหมายแต่ละอันดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นมา โดยมีจังหวะที่นุ่มนวลสอดคล้องกับการหมุนเวียนของรัศมี ความรู้สึกนี้แปลกมาก เสือดาวสายฟ้าทุกตัวที่อยู่ตรงนั้น รวมถึงเจิ้งเหมิงฉีต่างก็รู้สึกชัดเจนว่าเลือดในร่างกายของพวกมันดูเหมือนจะถูกกระตุ้นด้วยอะไรบางอย่างและมันก็ร้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในเมืองหมาป่าวายุหลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จถังซานก็ถูกหวังหยันเฟิงเรียกขึ้นไปบนชั้นบนวันนี้เป็นเวลาที่พวกเขาตกลงกับชายหน้ากากเสือในขณะนี้ หัวใจของถังซานก็เคลื่อนไหวอย่างกระทันหันและผนึกของเสือดาวสายฟ้าที่อยู่ในร่างกายของเขานั้นร้อนอย่างเห็นได้ชัดและสายเลือดของเขาดูเหมือนจะเดือดพล่าน เขาใช้ลมปราณเฉียนเทียนเพื่อรีบเร่งเพื่อระงับความกระวนกระวายใจของผนึกนี้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาสามารถเดาได้ว่าน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เสือดาวสายฟ้า นอกเมือง แสงสีเหลืองบนร่างที่เปล่งประกายค่อยๆรวมตัวกัน และเมื่อมันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาก็เต็มไปด้วยสีแดงเข้มอันดุร้าย ตรงนั้นข้าสัมผัสได้ถึงลมหายใจของผู้คน พวกมันยังคงอ่อนแอมาก นี่มันอะไรกัน บุกเข้าไปค้นเมือง ถ้ามีคนขวาง ฆ่าให้หมดโดยไม่ต้องปราณี ผู้นำเสือดาวพุ่งเข้าไปในทิศทางของเมืองหมาป่าวายุด้วยแสงวาบ เสือดาวสายฟ้าที่อยู่ด้านหลังก็ส่งเสียงคำรามต่ำๆออกมาทีละตัว จากนั้นก็วิ่งตามด้านหลังและพุ่งเข้าหาเมืองหมาป่าวายุราวกับสายฟ้า การป้องกันของเมืองหมาป่าวายุนั้นค่อนข้างหละหลวมเสมอมา เพราะพื้นที่กว้างใหญ่รอบๆที่นี่เป็นป่า เผ่าพันธุ์เสือดาวสายฟ้าที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปหลายร้อยลี้ และไม่มีอะไรต้องป้องกันเลย แต่ทว่าเมื่อเสียงคำรามอันเปล่งประกายดังขึ้น ดวงตาของมหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุที่กำลังเตรียมจะรับประทานอาหารเย็น ในดวงตาที่ขุ่นมัวของที่อยู่อาศัยของเธอ ก็กลายเป็นแข็งขึ้นมาทันทีทันใดนั้น เธอก็ยกมือขึ้น ลมกระโชกแรงพัดพาข้าราชบริพารมนุษย์ที่กำลังรับใช้เธอกระเด็นหนีไปขณะเดียวกัน ไม้เท้าเรียวยาวของเธอก็พุ่งออกมาจากด้านใน แล้วตกลงมาอยู่ในมือของเธอโดยตรง ไม้เท้ายกขึ้นสูงแล้ว แสงสีฟ้าก็พุ่งเข้าไปบนท้องฟ้าทันที และเสียงหอนของหมาป่าก็ดังขึ้นออกมาจากปากของเธอ แสงสีฟ้ายังคงส่องสว่างอยู่และร่างของเธอก็ลอยขึ้นไปอย่างช้าๆ เสือดาวสายฟ้าได้พุ่งเข้ามาที่ด้านหน้าของเมืองหมาป่าวายุแล้ว เมืองนี้ไม่มีกำแพงหรืออะไรเลย ความเร็วของมันเร็วมากและมันพุ่งตรงเข้าไปในทิศทางที่เขารู้สึกได้เมื่อถูกกระตุ้นโดยสายเลือด วิ่งไปชนกับหมาป่าวายุระดับที่สามเข้า จู่ๆหมาป่าวายุก็เห็นร่างหนึ่งกำลังพุ่งเข้ามาหามัน และมันก็คำรามออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ก่อนที่มันจะได้เห็นคู่ต่อสู้อย่างชัดเจนลำคอของมันก็เจ็บอย่างกระทันหัน และเสียงคำรามที่มันต้องการจะเปล่งออกมา ก็ถูกล็อกไว้ในลำคอ ร่างของมันก็ยุบลงอย่างช้าๆ และในขณะนั้นเอง มีแสงสีน้ำเงินลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มันส่งเสียงออกมาแล้วกระโดดขึ้นทันที แสงสีเหลืองบนร่างกายของมันถูกปลดปล่อยออกมาและขนบนพื้นผิวของร่างกาย ก็ปรากฏขึ้นก่อนที่มันจะระเบิดออกมาอีกครั้ง รัศมีสีเหลืองก็อยู่เหนือ เสือดาวสายฟ้าที่พุ่งเข้าไปในเมืองหมาป่าวายุที่อยู่ด้านหลังสุดนั้น รู้สึกได้ถึงเลือดที่เดือดพล่าน และลมหายใจของพวกมันก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือลักษณะเฉพาะของเผ่าพันธุ์ปีศาจแต่ละเผ่า เมื่อมีผู้นำที่แข็งแกร่งนำเผ่าของตนออกรบ สายเลือดของผู้ที่แข็งแกร่งจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับเผ่าพันธุ์เดียวกันทำให้สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เมื่อเห็นมหาปุโรหิตของเมืองหมาป่าวายุโผล่ขึ้นมาในระยะไกล ร่างของมันก็กระโจนข้ามหลังคาของเมืองหมาป่าวายุและพุ่งเข้าหามหาปุโรหิตคนนั้น ตามคำกล่าวที่ว่าจับโจรให้ได้ก่อนแล้วค่อยจับราชา หมาป่าวายุผู้นี้ซึ่งออกคำเตือนที่ใจกลางเมืองหมาป่าวายุและมีลมหายใจที่ค่อนข้างแรงเห็นได้ชัดว่าต้องเป็นแกนหลักของเมืองนี้ในขณะนี้มหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุกำลังลอยขึ้นไปในอากาศอย่างช้าๆและเมื่อมองดูก็เห็นร่างหนึ่งบินอยู่เหนือศีรษะราวกับลูกกระสุนปืนที่บินอยู่ไกลออกไปแม้ว่ามันจะชรามากแต่ก็มองเห็นได้ชัดเจนและระบุได้ทันทีว่าเป็นเสือดาวสายฟ้าเธออดไม่ได้ที่จะจมลงเมื่อเธอค้นพบลักษณะทางเชื้อชาติของอีกฝ่ายเสือดาวสายฟ้าและหมาป่าวายุเป็นคู่ต่อสู้กันเสมอมา แต่ตามกฎของเผ่าพันธุ์ปีศาจถึงแม้ว่าพวกมันจะขัดแย้งกันเป็นครั้งคราวพวกมันก็ไม่บุกรุกอาณาเขตของกันและกันได้ง่ายๆซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษไม่อนุญาตให้ทำเช่นนี้แต่ฝ่ายศัตรูกลับมาอยู่ที่นี่และพวกเขายังคงดูไร้ยางอายอย่างมากรัศมีของพวกเขานั้นก็ทรงพลังมากสิ่งนี้จะไม่ทำให้มหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุประหลาดใจได้อย่างไร เหตุใดพวกเจ้าถึงมาลุกรานเมืองของข้ามหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุตะโกนเสียงดังแต่ทว่าเห็นได้ชัดว่าเสือดาวสายฟ้าไม่มีเจตนาที่จะสื่อสารกับเธอและมันก็ปล่อยเสียงคำรามโกรธๆจากนั้นมันก็ตรงเข้าหามหาปุโรหิตร่างของมันแทบจะหายไปในทันทีและในขณะเดียวกันมหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุก็รู้สึกถึงวิกฤตชีวิตและความตายโดยไม่ลังเลไม้เท้าในมือของเธอก็ระเบิดเป็นแสงสีน้ำเงินอันแข็งแกร่งและแสงสีน้ำเงินขนาดใหญ่ก็ล้อมรอบร่างของมันร่างสีเหลืองสดใสปรากฏตัวตรงหน้าเธอเกือบจะในเวลาเดียวกันและกรงเล็บอันแหลมคมก็ได้คว้ามันไว้เรียบร้อยแล้วแต่แสงสีน้ำเงินก็ระเบิดออกมาพร้อมกันด้วยด้วยแรงหมุนอันแข็งแกร่งกระตุ้นให้ร่างของมหาปุโรหิตเลื่อนไปด้านข้าง ร่างกายของมหาปุโรหิตที่เหี่ยวเฉาในตอนแรกก็เริ่มที่จะบวมขึ้นในขณะนี้ บรรพบุรุษอวยพรให้ข้าด้วยเธอคำรามอย่างดุร้ายชั่วขณะหนึ่งแสงสีฟ้าบนร่างกายของเธอก็ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง และแสงสีฟ้าก็เริ่มพัฒนาไปเป็นสีเขียวเข้มขึ้นบ้างเล็กน้อยแม้แต่ท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะสว่างด้วยแสงสีน้ำเงินในขณะนี้และในลักษณะที่คลุมเครือก็สามารถมองเห็นแสงและเงาของหัวหมาป่าขนาดใหญ่ที่แวววาวอยู่ในอากาศปีศาจเสือดาวสายฟ้าบินขึ้นไปในอากาศและลงสู่พื้นบนหลังคาบ้านหลังหนึ่งเมื่อเห็นลมหายใจของมหาปุโรหิตพุ่งสูงขึ้นกับเสียงคำรามดังกล่าวดวงตาของมันก็ฉายแววประหลาดใจใช้พลังของบรรพบุรุษงั้นเหรอมีการสังเวยในเมืองเล็กๆแห่งนี้ด้วยงั้นเหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกมันกล้าที่จะจู่โจมพวกเราด้วยมันไม่กลัวรัศมีที่เพิ่มขึ้นของมหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุแต่กลับโกรธมากขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้น เสียงหมาป่าหอนยาวก็ตามมา ร่างอันแข็งแกร่งได้วิ่งออกไปทันทีและไปตามหามหาปุโรหิต ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือผู้นำของหมาป่าวายุในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะได้รับผลกระทบจากการเรียกของมหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุและร่างกายของมันก็บวมขึ้นจนสูงเกือบสี่เมตรกล้ามเนื้อทุกมัดบวมขึ้นและดูเต็มไปด้วยพลังอันดุร้ายมันคลานตรงหน้ามหาปุโรหิตและร่างกายของมันเริ่มกลายเป็นบรรพบุรุษมากขึ้น มหาปุโรหิตของเมืองหมาป่าวายุลอยขึ้นไปและลงสู่บนหลังของผู้นำเมืองหมาป่าวายุทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่งเดียวลมหายใจก็พุ่งสูงขึ้นมันก้าวข้ามระดับของระดับที่หกอย่างรวดเร็วในขณะนี้เสือดาวสายฟ้าได้เข้ามาในเมืองแล้วพวกมันไม่ได้แค่ค้นหาเท่านั้นแต่ยังเผชิญหน้ากับหมาป่าวายุอีกด้วยพวกมันไม่ลังเลที่จะทำเช่นนั้นทันใดนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มต่อสู้เป็นกลุ่มแล้วในเมืองหมาป่าวายุก็มีเผ่าพันธุ์หมาป่าอยู่ค่อนข้างมากแต่กลับไม่มีเผ่าพันธุ์หมาป่าที่แข็งแกร่งจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้สูงอายุและผู้หญิงเสือดาวสายฟ้าจำนวนหลายร้อยตัวที่เข้ามาเป็นเสือดาวสายฟ้าที่แข็งแกร่งชั่วขณะหนึ่งทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันหมาป่าวายุถูกทำร้ายโดยไม่ทันตั้งตัวและถอยหนีโดยทิ้งศพไว้บนพื้นมหาปุโรหิตแห่งหมาป่าวายุได้กลายร่างเป็นดวงตาสีเขียวเข้มอย่างสมบูรณ์พร้อมกับแสงวาบที่ดุร้ายจ้องมองไปที่เสือดาวสายฟ้าทำไมทำไมพวกเจ้าถึงต้องการโจมตีเผ่าพันธุ์ของพวกเราพวกเจ้ารู้ไหมว่าการบุกรุกดินแดนของเผ่าพันธุ์อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ในราชสำนักของบรรพบุรุษอาวุโส บุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาตงั้นเหรอเผ่าพันธุ์ของเจ้าต่างหากที่ปล้นสะดมลูกหลานของข้าเจ้ายังมีหน้ามาตั้งคำถามกับข้าอีกงั้นเหรอ ดวงตาของเสือดาวสายฟ้าดุร้ายและรัศมีร่างกายของมันก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่าสายเลือดกำลังถูกกระตุ้นอย่างเต็มที่ จับตัวลูกๆของเจ้ามางั้นเหรอมหาปุโรหิตแห่งหมาป่าสายฟ้าตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดและมองลงไปยังผู้นำแห่งเมืองหมาป่าวายุที่ก้าวลงมา การล่าลูกหลานของพวกมันถือเป็นเรื่องต้องห้ามอย่างแน่นอน ระหว่างเผ่าพันธุ์หมาป่าวายุและเผ่าพันธุ์เสือดาวสายฟ้าปัญหาเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหตุการณ์เลวร้ายครั้งแรกก็เพราะเหตุนี้เนื้อหมาป่าไม่อร่อยไม่มีใครอยากได้มันเสือดาวสายฟ้าก็เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่แปลกคือลูกๆของเผ่าพันธุ์ปีศาจเสือดาวสายฟ้ามีจิตวิญญาณที่แปลกประหลาด หากพวกเขาได้กินปีศาจเสือดาวในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นปีศาจเสือดาวเผ่าพันธุ์ไหนก็ตามมันจะกลายมาเป็นอาหารเสริมชั้นดีสำหรับปีศาจทั้งหมดมันยังมีผลในการเสริมสร้างจิตวิญญาณและสายเลือดของตนเองซึ่งสามารถส่งเสริมวิวัฒนาการของสายเลือดของเผ่าพันธุ์ของพวกมันได้ดังนั้นการลักพาตัวเด็กของปีศาจเสือดาวสายฟ้าจึงถูกห้ามซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องนี้สายพันธุ์ของปีศาจเสือดาวก็เกลียดชังมากเช่นกันในขณะที่พวกเขาก็ปกป้องเด็กๆของพวกเขาอย่างเต็มที่ พวกเขาได้เปิดฉากแก้แค้นเต็มรูปแบบต่อเผ่าพันธุ์ที่กล้าลักลอบล่าเด็กของพวกเขาไปด้วยเหตุนี้ จึงมีสงครามหลายครั้งเนื่องจากเหตุนี้ ปีศาจเสือดาวจึงรวมตัวกันเป็นพิเศษ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ